ຂົ້ວໜູເຮົາเนาะ
น้ำแห้งแล้ว
เอาไปพักลง นี่เนาะ มื้อนี้เฮาก็มาเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาก็ได้หนูมาสองตัวเนาะนี่ เฮาสิมาเผาเอ็ดลาบกินเนาะ นี่เนาะ
นี่
นี่เนาะ จับเบิ่ง ตัวใหญ่เนาะตัวนี้ ไปยามกับเล็กมาเมื่อกี้เนาะ ได้สามตัว เอาไปให้หลานตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ก็สิเผากินเนาะนี่ เผาเอ็ดลาบกินเนาะ ใช้ตัวหนึ่งเด้ เยิงเบิ่ง นี่เนาะ ตัวหนึ่งอยู่พุ้นเนาะ อันนี้ มา เอามาเผา ไอ้แบงค์
ไป เอาเลย
เอาตัวใหญ่ก่อน เผาเลยเนาะนี่
นี่ เผาเลย เชื่อว่าให้ไก่ดินจะแบงค์สมวกกัน
เห็นเล็กขี้บ่ ไอ้แบงค์ บ่เอาเล็กขี้มา อยู่เทิงเฮือน
ได้
เผาแล้วเฮาสิเอ็ดลาบกินเนาะ
นี่ ผู้ชม เผาเลย นกใส่บ่
เนี่ย มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หนูกะล้างน้ำกัน ส่งมีดมา บัดนี้ มีดมา
เอาเลย
ตัวนี้ก็ ยับมา ใหญ่อยู่เนาะนี่ ขั่วหนูเอ็ดลาบเนาะนี่ เนาะ ขั่วตัวใหญ่แล้วเนาะบัดนี้ เห็นอยู่บ่มือกล้อง ฮะ
เห็น
เห็นอยู่วะ ขั่วหนูเอ็ดลาบเนาะนี่ โอ้ มันขนาดเลยใส ทีนี้มันทิ่มอยู่ในคุกมัน เนาะ ຜັກໜູເຮັດລາບເນາະ.
ປອກ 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 ປອກ. ໄດ້ຍິນຕຶງນະແບງເນາະ.
ຜັກລາບ ເຮັດລາບໜູເນາະນີ້ເນາະ. ແຕ່ມື້ ໂອ້ ມັນເດ້.
ເຮັດລາບແຊບ.
ຄົນເຂົ້າມາ ແຖວແຄມ ມັນຕິດໝໍ້ນະ ຄົນເຂົ້າຢູ່ຂ້າງກາງນີ້. ຕອນນີ້ກໍມາຂົ້ວເນາະ ຂົ້ວໃຫ້ມັນສຸກນີ້ ຂົ້ວໃຫ້ລາບເນາະ ຂົ້ວໃຫ້ມັນສຸກ ນ້ຳແຫ້ງກໍຈຶ່ງປົງ.
โอ้ คักอยู่นี่ ลาบหนูพุกเนาะมื้อนี้ จับ
ยังเผาอีกเหรอตุ้ย ยังมีขน
เนี่ย ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วเนาะนี่ หัวหนูเฮาเนาะ
น้ำแห้งแล้ว
น้ำแห้งแล้วเนาะ สุกได้ที่แล้ว
อึ๊บ เผาหนูอีกตัวหนึ่ง นี่ ก็ท่านผู้ชม
เนี่ย เก็บผักหอมบ้างเลยดูน้ำฝน เห็นเลย มึงเอาไปปิ้งกันเลยน้ำฝน อีก เอาเนาะ เอาที่ปรุงนะไปปรุงเนาะบัดนี้ ใส่ผักหอม ใส่มะนาว ใส่เครื่องเทศ เครื่องปรุงมันไปเนาะบัดนี้ เอาไปผักลง สายลาบหนูเนาะนี่เนาะ โอ้ ชีลงไป นี่เนาะ โอ้ ลาบหนูเฮา สุดยอดเนาะ เลย นี่เนาะ มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เฮ็ดลาบหนูเนาะนี่ ลาบหนูพุก นี่เนาะ มาเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งเนาะ FC ทุกคนเบิ่งเนาะนี่ การเฮ็ดลาบหนูแบบสไตล์ ตุ้ยหากินแบบบ้านๆเนาะนี่ เนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ ผักกับก็มีผักกาดเนาะ ผักกาดขาว เฮาก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะนี่เนาะ อยากกินข้าว ข้าวสวยเลยนี่